ครับสำหรับตัว Apple Watch นะครับก็ถือว่าเป็น สมาร์ทวอทช์อีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะครับ ปัจจุบันก็มี รุ่นใหม่ล่าสุดออกมาแล้วนะครับ มีทั้งรุ่น Ultra นะครับที่มี ความสามารถฟังก์ชันมากมายนะครับ แต่ว่านี่ก็คือ Apple Watch Series 3 Nike นะครับ ตัวนี้ ออกมาหลายปีนะครับ แต่ว่ายังคงน่าใช้งานเมื่อเทียบกับสมาร์ทวอทช์ ทั่วไปนะครับ มีฟังก์ชันต่างๆมากมายนะครับ วัดในส่วนของอัตราการเต้นของหัวใจได้ แต่ว่าไม่มีในส่วนของ SpO2 นะครับ หรือว่าออกซิเจนในเลือดตัวนี้ไม่มีนะครับ แต่ว่าฟังก์ชันการแจ้งเตือนการโทร การเข้าถึงแอปต่างๆ ใน App Store ก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานนะครับ ตัวนี้เราเปลี่ยนสายมานะครับ เป็นสาย ราคาถูกนะครับ ยืดหยุ่นใช้งานได้ดีนะครับ แต่ว่า สายแท้ก็โอเคนะครับ ซึ่งเราใช้งานมานานพอสมควรก็ยังคง ใช้งานได้ดี แล้วก็ตอบโจทย์การตัดก็ยังคงโอเค แต่ว่าอาจจะไม่เทียบเท่ากับรุ่นใหม่ๆนะครับ รุ่นนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับสำหรับใครที่ต้องการใช้งานนะครับ ซึ่งในส่วนของฟังก์ชันนะครับ เดี๋ยวเรา ให้ดูนะครับ ตัวนี้มีการล็อก เครื่องด้วยรหัสนะครับ ซึ่งก็จะมีในส่วนของเมนู นะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกเป็นเมนูลักษณะนี้ แล้วก็ซูมเข้าซูมออกเพื่อ เลื่อนไปยังแอปที่เราต้องการนะครับ หรือว่าใช้เป็น เมนูแบบกริดตารางก็ได้นะครับ เราลงแอปต่างๆไว้เยอะนะครับ Messenger Line ก็สามารถใช้งานได้ในฟังก์ชันโทรนะครับ ก็สามารถโทรผ่าน ตัว Apple Watch ได้เลยนะครับ ก็สามารถดูแล้วก็ ใช้การโทรผ่านตัวเลขก็ได้นะครับ ตอบโจทย์ดีนะครับ แล้วก็ใช้เป็นรีโมทกล้องนะครับแอปต่างๆนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ดีนะครับ ปฏิทิน หรือว่าจะเลือกในส่วนของตัวโหมดออกกำลังกาย เปลี่ยน หน้าต่าง วัดเฟซเป็นของเราเองได้นะครับ มีฟังก์ชัน Wi-Fi นะครับ มีไฟฉายนะครับนี่ครับ มี3ระดับนะครับ มี เป็นสีแล้วก็กระพริบ มีให้เลือกใช้งานนะครับ อัปเดตแอปเครื่องคิดเลขตัวนี้เราซื้อมาเพิ่มเติมใน App Store นะครับ ก็ราคาไม่แพงนะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ นะครับสะดวกดีนะครับไม่จำเป็นต้องใช้มือถือก็ได้นะครับหากเรามีเครื่องคิดเลข ตัวนี้ติดใน Apple Watch นะครับ แล้วก็ตัวแอป Smart Home ต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับ อย่างเช่น Smart Light นะครับ ตัวนี้ต้องไป เพิ่มอุปกรณ์นะครับนี่ครับอย่างเช่นตัวไฟรีวิวตัวนี้ที่เราใช้งานอยู่นะครับ เราปิดไฟรีวิวนะครับ ก็ปิดแล้วนะครับ เราเปิดนะครับ ก็รอดำเนินการสักครู่นะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานได้ดีนะครับ เวลาเราต้องการเปิดปิด smart home ต่างๆ device ต่างๆนะครับ เราก็เลือกจากตัวนี้ได้เลยนะครับ ถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับสำหรับใครที่สนใจตัว Smart Home ใช้งานกับ Smart Watch อย่าง Apple Watch นะครับ